พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ มีเพื่อนจากในไลน์นะครับได้ไลน์มาสอบถามพวกเรานะครับเกี่ยวกับเออมีเหตุหย่าโดยหลักๆเนี่ยอะไรบ้างนะครับ ก็ง่ายๆครับ เราก็จะใช้ท่านนะครับ โอเคข้อแรกนะครับก็คือคู่สมรสนะฮะมีชู้นะครับหรือร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นประจำนะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็คือคู่สมรสเนี่ยจงใจละทิ้งนะครับก็คือไปเกินกว่าหนึ่งปีนะครับ ข้อที่สามนะครับคู่สมรสเนี่ยก็คือเลี้ยงดูยกย่องหญิงอื่นหรือผู้อื่นนะฮะ เอ่อเป็นแบบ สามีหรือภรรยาของตนนะครับ ข้อที่สี่นะครับก็คือสมัครใจแยกกันอยู่นะครับเกินกว่าสามปีหรือแยกกันอยู่นะครับ ตามคำสั่งศาลเกินกว่าสามปีนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักๆง่ายๆนะครับที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ นั่นก็คือเป็นเหตุที่สามารถใช้สิทธิ์ทางกฎหมายในเรื่องการหย่าได้นะครับ หากท่านนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับและยากจนท่านไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ ท่านร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ